เรื่องจริงผ่านจอ นี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วครับ ซึ่งใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าหนอนแมลงวันจะสามารถรักษาบาดแผลให้กับผู้ป่วยได้ เพื่อยืนยันความจริงนี้ เราไปติดตามชมกันอีกครั้งในช่วงเรื่องจริงไม่น่าจริง
แต่ตัวมันใหญ่ไหมเมื่อเช้าที่
คุณลุงวินัยป่วยเป็นโรคเบาหวานมานาน สิบ ปี บาดแผลที่เกิดจากโรคนี้สร้างความเจ็บปวดให้เขายังไม่พอ แต่แพทย์ได้ลงความเห็นว่าจะต้องตัดเส้นเอ็นที่หลังเท้าเพื่อไม่ให้แผลลุกลามไปยังส่วนอื่น
อย่าให้มันหมิ่นมากมันจะได้ไม่หลุดมาอีกนะ
หนอนแมลงวันเป็นทางเลือกสุดท้ายที่คุณลุงยอมเสี่ยง หนอนประมาณ สองร้อย ตัวถูกวางลงบนแผลเรื้อรัง และรอเวลาเพียง สาม วันเพื่อให้หนอนทำหน้าที่กัดกินเนื้อตายที่อยู่ในแผลจนเต็มอิ่ม
ในเมื่อสุดท้ายแล้วเนี่ยคนไข้จะต้องถูกทำอะไรบางอย่าง ซึ่งเขาไม่ต้องการเนี่ยเราก็มักจะให้โอกาสคนไข้ก่อนว่าลองด้วยวิธีนี้บ้างไหมถ้าวิธีนี้นี้แล้วไม่ได้ผลเราก็ยังมีโอกาสทำต่อแบบวิธีการแพทย์ทางทางปัจจุบัน
ที่แรกคิดว่าเอ็นเน่าแล้วคิดว่าแตกแล้วเอ็นเขียว ถึงพอใส่ชุดที่หนึ่ง ก็รู้สึกว่าดีขึ้น แล้วเปลี่ยนชุดที่สองมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เนื้อก็งอกขึ้น
ตัวอ่อนแมลงวันที่นำมารักษาแผลเป็นพันธุ์ลูซิเลียเซอริคาตา พวกมันถูกเลี้ยงและเพาะพันธุ์ในระบบปิดโดยบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
เตรียมเพื่อที่จะทำดักแด้นะคะ ก็คือจะเป็นตัวหนอนนะคะ อายุประมาณ เจ็ด วันค่ะ
นี่กี่วันเป็นแมลงวัน
อันนี้นะคะก็คือประมาณ หนึ่งถึงสอง วันก็จะเป็นแมลงวันแล้วค่ะ แยกแมลงวันที่ไม่สมบูรณ์แล้วก็แมลงวันที่เอ่อ นำเข้ามาเป็นดักแด้ค่ะ จากประเทศเยอรมันเรานำดักแด้สายพันธุ์ลูซิเลียซิลิคาต้านะคะ มาจากเยอรมัน แล้วก็ผ่านการอนุญาตจากกรมวิชาการเกษตร พอหลังจากนั้นเราก็นำตัวดักแด้เนี่ยมาเพาะเลี้ยงในห้องเลี้ยงแมลงวันนะคะ ก็คือทำการเลี้ยงเนี่ย เอ่อประมาณ เจ็ด วันแมลงวันมันก็คือจะกลายจากดักแด้ก็จะคือจะกลายเป็นแมลงวันนะคะ พอหลังจากนั้นน้องเขาก็จะทำการเลี้ยงแมลงวันตัวอ่อนเนี่ยให้มันเป็นประมาณสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ หลังจากนั้นก็คือแมลงวันเนี้ยสามารถที่จะออกไข่ แล้วก็นำไข่เนี่ยมาผลิตเป็นตัวอ่อนเพื่อใช้กับคนไข้ได้
แมลงวันสายพันธุ์นี้ถูกนำมาใช้รักษาแผลตั้งแต่เมื่อ หนึ่งพัน ปีที่แล้วแต่วิวัฒนาการทางเวชภัณฑ์ที่ก้าวหน้า
อาทิตย์เนี่ยก็คือสามารถไข่ออกมา ไข่ออกมาแล้วก็จะทำการเก็บไข่
ทำให้การใช้หนอนรักษาแผล
เพื่อก็คือมี
ถูกลดบทบาทลงไป
อายุที่มันจะไข่ได้เนี่ย
มีเพียงบางประเทศ รวมไปถึงประเทศไทยที่ยังนิยมใช้วิธีรักษาแบบนี้อยู่
มันจะอยู่ ที่แมลงวัน สองอาทิตย์ นะคะ ที่จะไข่ได้ยังไม่ฝ่อค่ะ ยังใช้ได้อยู่ ต่อนั้นจะเป็นไข่แมลงวันที่เราเก็บมาได้จาก
พวกมันถูกเลี้ยงอย่างดี ด้วยโปรตีนชนิดพิเศษ
ตัว
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ
ตัว เต็มวัยนะคะที่สามารถวางไข่ได้
เรื่องของความสะอาด มีเจ้าหน้าที่จากเยอรมันมาคอยควบคุมมาตรฐานอยู่เสมอ
แล้วอันนี้ก็คือจะเป็นการที่จะทำความสะอาดไข่
เจ้าหน้าที่จะทำความสะอาดไข่แมลงวันจำนวนเรือนแสนให้ได้ทุกฟองด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ
ก็คือเพื่อให้ไข่ปลอด
จากนั้นจะแบ่งครึ่งหนึ่งให้ฟักตัวจนกลายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อีกส่วนหนึ่งจะถูกนำไปฟักตัวให้เป็นแค่หนอน เมื่อพวกมันมีอายุครบ สองถึงสาม วัน ก็จะถูกแพ็คใส่ห่อชนิดพิเศษ เพื่อนำไปใช้รักษาแผลต่อไป มีการตรวจสอบความสะอาดอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นานเกือบหนึ่งสัปดาห์กว่าจะนำมาใช้งานจริง คุณสมบัติของหนอนแมลงวันนี้จะแตกต่างจากแมลงวันทั่วไป มันจะไม่ทำลายเนื้อดี แต่จะเลือกกินเฉพาะเนื้อตายเท่านั้น พวกมันจึงเป็นสายพันธุ์ที่วงการแพทย์ให้ความไว้วางใจและเลือกใช้บริการ
น้ำที่ใช้นี่คือน้ำเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เป็นน้ำที่ใช้เพื่อที่จะให้ไข่เนี่ยไม่ไม่ไม่ติดไอ้พวกยาฆ่าเชื้อตรงนั้นไปด้วยค่ะ
คือการทำงานของตัวหนอนเนี่ยหนึ่งครั้งเนี่ยจะใช้ได้สามวันนะคะ โดยเฉลี่ยการรักษาแผลแผลหนึ่งแผลเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามถึงเก้า วัน ขึ้นอยู่กับลักษณะของแผลของผู้ป่วย นอกจากนี้ก็คือว่าแพทย์จะต้องเป็นคนประเมินแผลด้วยว่าใช้ ถึงขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าใช้แค่ครั้งเดียวอาจจะหายไปเลย คือเนื้อตายหายไปแล้วก็ไม่ต้องใช้แล้วอะไรเงี้ย หรือว่าอาจจะใช้ไปจนถึงวันที่เก้า ก็คือจะต้องมีแพทย์เป็นคนประเมินด้วยค่ะ
ว่าไอ้น้ำย่อยมันจะไม่เยอะมากเท่าไหร่
และวันนี้ก็เป็นวันเปิดแผลของคุณลุงครับ
เพราะวันนี้หมอไม่ได้สั่งให้เขามาเปลี่ยนนะคะ โอ้แฉมกันเนาะคุณลุงนะ
แฉก็คิดแต่แฉ
เออแสดงว่ามันมันก็ ปล่อยน้ำย่อยกันนะว้ายตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ตัวใหญ่
จากหนอนขนาด สองถึงสาม มิลลิเมตร จะกลายเป็นหนอนขนาด หนึ่งเซนติเมตรในเวลาเพียง
โอ้สวยเลยอะ
เยอะ
แค่ สามวันเท่านั้น
นะ ขึ้นเยอะเลยอะ
เยอะแล้ว เกือบท่วมเอ็นแล้ว
ตายตายเหมือนกันตาย
ดีกว่าวันก่อน
ใช่
มันก็รู้สึกธรรมดาธรรมดาก็มันมีกุ๊กกิ๊กนิดหน่อย <laughs> รู้สึกธรรมดามันไม่ได้เจ็บปวดอะไรนักหนานะ มันก็ ใส่ลงไปแล้วก็รู้สึกว่า เราไม่รำคาญไม่อะไรอ่ะ
แผลของคุณลุงดีขึ้นมาก โดยไม่จำเป็นต้องตัดเส้นเอ็นอีกแล้ว แต่หนอนชุดต่อไปยังคงทำหน้าที่ของมันต่อ เพราะยังมีเนื้อตายเหลืออยู่อีกนิดหน่อย เมื่อเนื้อตายหมดเมื่อไหร่ แผลของเขาก็จะหายสนิททันที
เธอเยอะแล้วเธอเก็บสะสมมาเยอะแล้ว
มันชาเมื่อก่อนไม่ชา
เรื่องจริงผ่านจอ